ลูเซียนา ฟุสเตอร์ มิสแกรนด์เปรู สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ไปครองได้สำเร็จค่ะ แน่นอนก็ว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดในรอบตัดสินก็คือ Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยสาวงามผู้ชนะคว้ามงกุฎไปครองก็ได้แก่ลูเซียนา ฟุสเตอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะ สาวงามจากประเทศเปรูค่ะ หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบของชุดว่ายน้ำ รอบของชุดราตรี แล้วก็การตอบคำถามที่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของการประกวดในปีนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งรองอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่มิสแกรนด์เมียนมานะคะ ตำแหน่งรองอันดับสองได้แก่มิสแกรนด์โคลอมเบียค่ะ แล้วก็รองอันดับที่สามเนี่ยได้แก่มิสแกรนด์สหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนตำแหน่งรองอันดับที่สี่เนี่ยก็คือมิสแกรนด์เวียดนามค่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่ห้าก็จะเป็นมิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ มิสแกรนด์แองโกลา มิสแกรนด์อินโดนีเซีย มิสแกรนด์สหรัฐโดมินิกัน แล้วก็อุ้มทวีพรพิงค์จำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ โดยต้องบอกว่ามิสแกรนด์ทั้ง สิบ คนนะคะ จะได้มีการร่วมงานกับองค์กร Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ต้องมีการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลก รวมถึงอยู่ที่ประเทศไทยภายใต้การดูแลของบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะคะแน่นอนว่าสำหรับประวัติของลูเซียนา ฟุสเตอร์ Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สาวสวยจากประเทศเปรูนะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพัน เอ่อ หนึ่งเก้าเก้าเก้า คุณผู้ชมคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสื่อสารมวลชนค่ะ ลูเซียนาเนี่ยเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ อายุได้เพียง สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ประกวดนางงามมาหลายเวทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Miss Teen Model Peru สองพันสิบห้า Miss Teen Pageant International สองพันสิบหก ซึ่งเธอเนี่ยได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้ค่ะ ลูเซียนาเนี่ยสามารถคว้ามงกุฎก็คือได้ตำแหน่ง Miss Grand Peru ซึ่งเธอเป็นตัวแทนของเปรูในการแข่งขัน Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนาม และล่าสุดก็คือสามารถคว้ามงไปครองได้สำเร็จนั่นเองค่ะ